สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปฟังนานาทัศนะนะครับของบุคลากรของกรมสบสของเรานะครับ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ พบกันได้ในรายการเลยครับ
ฉีดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังครับตอนนี้ยังไม่ได้ไปฉีดครับ
ฉีดแล้วค่ะ เข็มแรก
ฉีดมาแล้วค่ะ ฉีดเข็มที่1มาแล้วนะคะ
ส่วนน้องครับ
ครับผมก็ฉีดมาแล้วเหมือนกันครับ เข็มแรกเหมือนกันครับ
เบื้องต้นไปฉีดมาแล้วค่ะ แต่ว่าเป็น1เข็ม
ฉีดมาแล้วค่ะ เข็มแรก
ยังเลยครับ
ฉีดมาแล้วครับ
ครับฉีดครบ2เข็มแล้วครับ
รู้สึกเหมือนกันแหละว่ากังวลเพราะว่ามันมีกระแสต่างๆมาเนาะ
ไม่มีความกังวลครับ อยากที่จะไปฉีดเพราะว่าโรคโควิดมันน่ากลัวครับ ก็เลยอยากไปฉีดมากกว่าครับ
ไม่กังวลค่ะ รู้สึกอยากฉีด ค่ะเพราะอยากมีภูมิสร้างภูมิให้ตัวเองอะค่ะก็เลยอยากฉีด
ไม่มีความกังวลเลยนะคะ เพราะเราเชื่อมั่นในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับผมสำหรับผมก็เชื่อมั่นในประสิทธิภาพของวัคซีนครับผม
ถ้าก่อนไปฉีดค่ะจะรู้สึกกังวลมากกว่าเพราะว่ามีข่าวออกมาที่ว่าอาจจะมีผลกระทบต่อร่างกายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนแรกก็กลัวๆแต่ว่าพอไปฉีดแล้วมันก็ไม่เป็นอะไร
ก็ต้องฉีดนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน
ไม่รู้สึกกังวลเลยครับ
อยากจะไปฉีดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จริงก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรครับ เราฉีดวัคซีนรู้สึกปลอดภัยมากกว่า
แต่พอได้ไปฉีดจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะไม่แพ้ไม่รู้สึกอะไรเลยสบายมากค่ะ
ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ก็ปกติมาก
สำหรับผลข้างเคียงนะคะ ก็จะมีปวดหัวนะคะ มีไข้ต่ำๆแล้วก็อ่อนเพลีย
สำหรับผมก็จะมีอาการที่ปวดบริเวณแขนตรงจุดที่ฉีดวัคซีนนิดหน่อยครับผม
ก็ทุกอย่างปกติดีแต่อาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่าที่ว่าทำให้เราหิวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ร่างกายปกติดีค่ะไม่เพลียแล้วก็ไม่เวียนหัว
ตอนนั้นมีแค่อาการ หิวอย่างเดียวเลยครับ
อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ฉีดเข็มแรกนะครับก็จะมีอาการข้างเคียงปกติเหมือนวัคซีนทั่วไปครับก็จะมีไข้ต่ำๆ
มาฉีดวัคซีนนะครับ
วัคซีนนะครับถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญอย่างมากนะครับในเรื่องของการลดอาการรุนแรงของโรคนะครับแล้วก็ลดการเสียชีวิตด้วยนะครับที่สำคัญคือสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนไทยด้วยนะครับมาช่วยกันฉีดวัคซีนช่วยชาติกันครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีแล้วก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ